สวัสดีครับ ผม Thapana นะครับจาก OVERWRIST นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสายนาฬิการุ่นใหม่ล่าสุดของ Monstraps นะครับ ก็คือเป็นสาย Hybrid Canvas แบบ Curve End นะครับสำหรับ Omega Speedmaster นะครับ Omega X Watch นะครับ รวมถึงรองรับ Rolex Sport 20 มิลทุกรุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูความพิเศษของสายนาฬิการุ่นนี้กันนะครับ ว่ามีdetail รายละเอียดยังไงบ้างนะครับ เริ่มต้นจากตัวสายเนี่ยจะผลิตออกมาทั้งหมด 2 สีนะครับ ก็คือมีสีดำนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ สายเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ว่าติดตั้งมาพร้อมกับ folding buckle นะครับ โดยที่จะเป็น buckle ที่มีปุ่มกดนะครับ แล้วก็สายเนี่ยสีดำเนี่ยจะมี 2 ไซส์ด้วยนะครับ ไซส์กว้าง 20 มิลก็คือใช้สำหรับ Speedmaster นะครับ Omega Speedmaster ที่มีความกว้างสาย 20 มิล Omega X Swatch Rolex Sport 20 มิลนะครับ และสายสีดำยังมีความกว้าง 21 มิลด้วยนะครับสำหรับ Omega ที่ใช้สายที่มีความกว้าง 21 มิล ยกตัวอย่างเช่น Omega ที่เป็นรุ่น Dark Side of the Moon นะครับที่มีความกว้างสาย 21 มิล เราก็จะมีเวอร์ชัน21 มิลมาสำหรับติดตั้งด้วย ส่วนสีน้ำเงินจะมีความกว้างสายแค่แบบเดียวคือ 20 มิลนะครับ detail ของสายมีความพิเศษก็คือว่าด้านบนเนี่ยจะทำจาก canvas นะครับ ส่วนด้านล่างจะทำจากยางที่เป็น FKM Rubber นะครับ คือทำให้สายเนี่ยใส่สบายใส่ง่าย เพราะว่าส่วนสัมผัสที่สัมผัสกับผิวหนังเนี่ยจะเป็นยางนะครับ ก็จะกันพวกเหงื่อนะครับ ส่วนด้านบนก็ให้สไตล์วินเทจที่เป็น canvas นะครับ แบรนด์ Monstraps เนี่ยเขาก็ทำสายที่เป็นลักษณะเจาะรูมานะครับ แล้วก็ folding buckle เนี่ยที่ทำมาก็มีความกว้าง 18 มิลนะครับ แล้วก็มีปุ่มกดด้วยนะครับ สามารถปลดล็อกได้แบบง่ายๆนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เวลาติดตั้งใช้งานจริง เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีdetail ยังไงบ้างนะครับ เวลาติดตั้งใช้งานจริงเนี่ย เนื่องจากสายรุ่นนี้คือมันรองรับทั้ง Speedmaster ที่เป็นเวอร์ชันเก่านะครับ แล้วก็ Movement ตัวใหม่ด้วย เช่น 3861 เวอร์ชันเก่าก็จะเป็นพวก 1861 1863 รวมถึงที่เคสที่ใช้ตัวเรือนที่มีความกว้างสาย 20 มิลนะครับของ Speedmaster รองรับทุกรุ่นเลยนะครับ อันนี้ test มาแล้วนะครับ ส่วนเรือนนี้ผม test กับตัว 3861 นะครับ ก็เป็น Curve End ที่แน่นหนาติดตั้งใช้งานสบาย แล้วก็ใช้มาประมาณ 3-4 เดือนแล้วนะครับ ที่ผมลอง test ดูก็รู้สึกว่าใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ใส่สบายมากนะครับ รวมถึงการทำความสะอาดด้วยนะครับ ก็สามารถล้างน้ำนะครับ แล้วก็ใช้ไดร์เป่าแห้ง คือด้วยความที่มันเป็นยาง แล้วก็ผสมกับ canvas เนี่ย มันก็เรียกได้ว่าแห้งเร็วด้วยนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดง่าย ใช้สไลด์ล้างได้นะครับ แล้วก็ใช้ไดร์เป่านะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าสายเส้นนี้เหมาะกับคนที่มี Omega Speedmaster มาก เพราะว่ามันเป็นสายแบบ Curve End ซึ่งสาย OEM ของ Omega เนี่ยไม่ได้ทำเป็น Curve End ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ย Monstraps ทำมาตอบโจทย์ของแฟน Speedy ทั่วโลกเลย แล้วก็เป็นสายรุ่นที่ขายดีทั่วโลกเลยนะครับ แล้วก็ของเนี่ย restock มาทั้งหมด 8 ครั้งแล้วนะครับ คือของขาดผลิตมาผลิตมาของขาดผลิตมาของขาด ซึ่งได้รับความนิยมจาก แฟนที่ Speedmaster เนี่ยทั่วโลกเลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่ต้องการสาย canvas แบบ Curve End นะครับ ซึ่งมีแบรนด์เดียวนะครับที่ทำตอนนี้ที่เป็นลักษณะเป็น Curve End ไม่มีช่องว่างนะครับ ก็คือของ Monstraps นะครับ สามารถติดตามรับชมหรือดูรายละเอียดของสินค้าได้ที่ www.overwrist.com นะครับ ก็จะอยู่ในหมวดสายผ้าแคนวาสนะครับ และพบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ